ผู้ก่อความไม่สงบจำนวนมาก ถูกปลูกฝังด้วยความเชื่อที่บิดเบือน จนกลายเป็นผู้หลงผิดโดยไม่ได้ตั้งใจ รอยาลีและยาซะ ผู้ที่เคยหลงผิดเข้าร่วมขบวนการก่อความไม่สงบ แต่มาในวันนี้ เขาทั้งสองคนได้กลับตัวกลับใจ เข้าสู่กระบวนการของภาครัฐ เพื่อกลับไปใช้ชีวิตปกติสุขกับครอบครัว
ผมได้เข้าร่วมกับกระบวนการมาประมาณ 10 ปี เพราะความรู้ด้านศาสนาเพียงเล็กน้อยทำให้เป็นจุดอ่อนที่ให้ผู้ไม่หวังดีใช้ประโยชน์จากความศรัทธาเปลี่ยนแปลงความเชื่อทางศาสนาไปสู่การลงมือปฏิบัติที่ผิดพลาด ปลูกฝังบรรยายเรื่องประวัติศาสตร์ ศาสนา ความไม่เท่าเทียมกัน และการโดนเอารัดเอาเปรียบ การพูดทุกวันทำให้ผมเชื่อ
หลังถูกปลูกฝังความคิดมานาน 10 ปี รอยาลีถูกส่งไปฝึกหลักสูตรคอมมานโดเป็นเวลา 15 วัน เรียนรู้การใช้อาวุธทุกชนิด หลังจากนั้นจึงพร้อมออกปฏิบัติการ ตลอดเวลาคนในครอบครัวไม่มีใครล่วงรู้เลย ว่าเขาคือหนึ่งในผู้ก่อความไม่สงบ เมื่อจบหลักสูตรทั้งทฤษฎีและปฏิบัติแล้ว รอยาลีถูกส่งเข้าร่วมปฏิบัติภารกิจก่อความไม่สงบ 7 ครั้ง ภายในเวลา 5 ปี บ่อยครั้งที่เขาคิดว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่นี้ถูกต้องแล้วจริงหรือ
ผมเริ่มฉุกคิดว่าสิ่งที่ทำใช่หรือเปล่า เพราะมันเป็นการฆ่าคนไม่ใช่แค่ลักขโมย ผมจึงรู้สึกสำนึกขึ้นมา
แตกต่างจากยาซะ เขาเชื่อและศรัทธาต่อแนวทางของผู้ก่อความไม่สงบแบบเต็มหัวใจ ไม่เคยสงสัยและไม่มีความขัดแย้งทางความคิดใดๆ การเข้าร่วมปลูกฝังอุดมการณ์ของเขาจึงใช้เวลาน้อยกว่า
ผมเข้าร่วมขบวนการประมาณปี 47 ออกปฏิบัติงานประมาณ 5 ครั้ง ตลอดเวลาทางบ้านไม่เคยทราบเลย จนเมื่อมีเจ้าหน้าที่ไปหาที่บ้านพูดคุยกับพ่อแม่ของผมอย่างประนีประนอม
ความขัดแย้งทางด้านอุดมการณ์และความคิดเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ แต่สิ่งที่เราเรียนรู้คือการอยู่ร่วมกันภายใต้ความหลากหลายของความขัดแย้ง โดยไม่ใช้ความรุนแรงเข้าแก้ปัญหา ซึ่งนับว่าเป็นโชคดีของรอยาลีและยาซะ และสังคมผู้หลงผิด ได้กลับตัวกลับใจ และร่วมพลังที่จะพัฒนาชุมชนต่อไป
เจ้าหน้าที่ไม่ได้ใช้ความรุนแรงกับผมเลย มีแต่การพูดให้เข้าใจกลับใจและก็รอยยิ้ม